เอาน้ำสิท่วมท้องฟ้าปลาสิแลนกินดาวชาวเวียงจันทน์กำลังวุ่นคนเมืองไทยอย่าเฝ้าคุมบัดเธอกรุงเทพพังยังสิวุ่นก่อเวียงพี่น้องสวัสดีพี่น้องทั้งหลายผู้นั่งหับส้มหับฟังอยู่ทางบ้าน ผู้นั่งนอนอยู่ก็ดี กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน หันเป็นจังสั่นตัว ช่วงนี้เป็นช่วงอันเลี้ยวดำให้ดำหน้าผู้เลี้ยวก็เลี้ยวผู้บ่เลี้ยวก็บ่เลี้ยวว่าสันต่อไปยังบ่ลาบ่สวยดำไว้ก็ได้กิน เอาย้อนชุดอึบฮัลโหล
สวัสดีค่ะยาย
เอาสวัสดีนะฟ้าเอ้ย
โชคดีเมื่อวานนี้ยาย
โอ้ยก็จังหวัดซื้อ503จังหวะ
ห่วย
กันตัดสองตัวก็ตัด03เนาะบ่ซื้อ05เนาะ เลยประมาณ
ซื้อถือก็บ่ได้เงินเสีย
บ่ สองงวดละข่อยหั่น โอ้ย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 
เสียมันครบในแม่เนาะ
สิหาเงินใส่ละใส่นี่เพิ่นมักสั่งเป็นฉบับเนี่ย
บ่ใส่หัวมันละซื้อไปเรื่อย
ไปยืมธ.ก.ส.เพิ่นสิให้บ่
อ้ายรู้ตัวดี
เพลงใดกว่า
อ้ายรู้ตัวดี
อ้ายรู้ตัวดีว่าตี
ของไอ้ไผ่เองแหละ
ของไอ้ไผ่เนาะ
ค่ะ
แม่น
เอาพิเศษแฟนเพลงกันด้วยจ้ะค่ะยาย
แฟนเพลงสุคนสุคน
พิเศษเบิดนั่นล่ะเฮ็ดงานอยู่เจ้านายสิให้
เฮ็ดงานอยู่วัดตี
ค่ะเฮ็ดงานอยู่
เอาลอยจับโทเพิ่นก็บ่เห็นดอกคือ
แต่เราอยู่นี่ล่ะเจ้านายก็ได้
ตีอยู่หันละวัดตี
เราโดนบ่ได้
เว้าโดนบ่ได้แล้วจะว่าเอาวัดตี
ยายสวยหน้าไม้
แม่ยายบี้อ่องตองหน้าไม้น้ำเน
ไอ้ขอโทษสาวสวยน้องแม่
คอนโทนสาวสวยพุ่นน้ำเน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เอาย้อนจวดเอื้อฮัลโหล เอา ลุยต้นนี้ก็ได้สายหลุยควันจังเคยโทรเข้ามาหาแม่ยายบี้ไหม เอาย้อนจวดเอื้อฮัลโหล
ฮัลโหล
โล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 
จ้าแม่ส้น
เอาไว้จังไดล่ะแม่ยูเอ้ย
อันคอยพี่กลับนา
ไม่ บ่ไป
บ่มั่นใจปานใดว่าเป็นของอัน แม่ผ่องศรีบ่บุน้องคอนโทน
พี่ไปให้ติจังคอยบ่มาหน้า
บ่แม่นพี่ คอยพี่กลับนาจะว่าจังสี่ล่ะ
ไปแต่ให้หลายบ่มาหน้าจักเถื่อ
จ้ะ จ้ะ
บ่ฮู้จักว่าน้องคอยอยู่เถียงนาอยู่
น้องคอนโทนจริงอยู่ดอก
จังว่านี่แหล้ว
จ้ะเป็นของฟองสีเด้อมัจฉา
ของพ่องสีติ
จ้า อันเขามาจากสายละแม่ส้น
สองสาย
สองสายที่ข่อยผู้ที่สองเตี่ย
สองสายค่าจุลูอยู่นี่แหล้ว ค่าอยู่นี่แหล้วสายสองก็ได้
โอ้ที่
แม่น
ข่อยว่าอันหมู่เขามาหลายแล้วก็หัวตะหันมาแม่ส้น
คือป้างวกมา
จ้า หันวิทยุมา
ขันงวกมาก็สิสายสีพุ่นละบังส่งหั่น
กินเราไปเขาง่ายกินเราไปเขาง่าย
โอ้ยกินแล้วตั้งมือวานนี่
โอ้แสดงว่ามื้อนี้บ่ท่านได้งับแม่นบ่
เรียกว่าถูกกินแล้วตั้งมือวานหอดมือนี่ละคอย
โอ้ยข่อยเบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่ไก่ปะพับบันฟ้าแลนโลด
โอ้ย อาจจะว่าหลุยแต้มเดียวจังวะ13มาเฮี้ยงข้างก่อน
แต่ว่าโพดนี่ยังไงคนเบิ่งโพดชิวๆจักเที่ยในแม่เจ้านั่นน่ะ
โอ้ ยก็ตัดเอาสันตัว 0305
โพดให้มันโพดลงแต่ละเที่ยมันนี่กินต้มไก่เป็นหยังได้ขังซุ่มไว้พุ่นเป็นหยัง
อาสมาขี่ไล่เทก0305ก็ตัดเอาสันตัว ว่าหูจักความตัดเนาะหือ
เอาพิเศษทุกชมรมให้สวยๆตะกี้แน่เด้อ
ชมรมสวยๆสายเมื่อกี้นั่น
โอ้ยมาย่านคักย่านเนี่ยแต่เนาะย่านนายนี่เนาะ
เอาพยานจังไหนผู้ใจเงินเนาะ
ให้พิเศษสายกำลังสีเขาในได้ยังดี
สายกำลังจะเข้าพี่น้ำเน่ไผหรอ
เอาซ้ำนี่ล่ะให้เจ้าสวยหนาไม่พร้อม
อันไผก่อ
เอาหนาวเดือนหา
หนาวเดือนห้าวะจี
จ้า
เอามีบ่นอบันหนาวเดือนห้าบัดนี้เนาะ มัน
มันพ่อเจ้าหนาวเดือนหาก็ได้
คือสิหายากสิเนาะหนาวเดือนห้า
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า คุณละสาวสวยอันพังพายพังพายอยู่หอมในบุญนี่เนาะผ้าอันผู้อยู่ข้างๆพักผ่อนในเด้อ อย่าห่าวอย่าเฮืองเลยเด้อพักผ่อนแน่ เอาย้อนชุดเอื้อพันโล
สวัสดีค่ะยายบี้
สวัสดีจ้ะนางฟ้าเอ้ย
แต่ว่าเขาได้เป็นสายพิเศษเลยเนาะแล้วว่าให้พิเศษสายต่อไปแหม
จะจังว่าหรอกจะสิพิเศษสายนี่ละบังช่องหัน
เนาะ
พันมาโพดมาโพดเถอะหาสามเพิ่นนั่น
โอ้ยปวดพ่อยายบี้
<laughs>
ข่อยสะอ่อนข่อยเราอยากเลี้ยงเจ้า
เลี้ยงเนี่ยนะคันถือหลายปานนั้น
เนาะ
ต้องเลี้ยงต้องมีรายการเลี้ยงเกิดขึ้นเด้
ก็ ก็มีรายการเลี้ยงเกิดขึ้น
แม่นตัวน้องให้จังใดใด
เอาเพลงอันย้อนบุญพลาเด้เนาะ
เพียงอีหยังก็
บุญพลา
บุญพลาวตี
แม่นค่ะ
อ้าวบุญพลาเนาะ
ค่ะเอาฝากให้ยายบีในเด้อ
ฝากให้แม่ยายบีผู้นำได้ดู
ให้อันหนุ่มธรรมดาสาวหน้าดอนน้ำเด้อคือฮอดอยู่เด้อค่ะ
หนุ่มธรรมดาสาวหน้าดอนน้ำสาเน่
ค่ะให้น้องมัจฉานำ
มัจฉาน้ำสะเดอ
ให้ปู่ย่าปงกระโดน
งาปรงกระโดน
เอาให้ผู้ที่ไรเอวคึดฮอดแน่เด้อ
พวกที่ไรเอวคือทอดแน่เด้อ
เอาพิเศษยายบีนั่นล่ะ
พี่เอาพี่เสียมันยังมีน้ำในเมนอหู
เอาให้ยายบีซะเนาะ
เอาคือบ่ให้ดารากันญี่ปุ่นนะ
โอ้ผู้ไปนำมันนั่นติ
ดาราญี่ปุ่นดาราเกาหลีเด้อเบิ่งคักๆเด้อหั่น
โอ้ยเพิ่นแฮงว่าคันมันได้ย้อมผมแฮงสิคักกว่านี้เด้เนาะว่าซั่น
มันแม่นธรรมดา เราละเฒ่าบ่เป็นเนาะ
เจ้าล่ะคิดฮอดยายบีอยู่ยายบีย้อมเรา
เฒ่าบ่เป็นอีหลีข่อยเบิ่งคนบ่พลาดเด้
เอาเจ้าก็เว้าออกตัวกลับเนาะค่ะเจ้าว่าคนบ่เฒ่าแสดงว่าข้อยเฒ่าซะซั่น
อันผู้มานำมีแต่ผู้เฒ่าๆเด้อข่อยว่า
นั่น เกิดจังซั่นเว้าคักเนาะ
โอ๊ย มันบ่สมไว้บ่สมคนขับไว้ข่อยว่า
โอ้ติ
เออ ครับ
เอาฝากให้ทุกเสียงทุกท่านแล้วยายบีสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า พุทธญาจากทางไรอิวพุ่นล่ะเอาย้อนชุดอึบฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อาสบายดีนางฟ้าเอ
สบาย้ด
ยี
สาวไรเอวบ่เฒ่าดอกเด้อสวยสวยต้องท่องท่องอยู่เด้อสาวไรเอวนั่นน่ะ
อัน แต่ว่าเราบ่เฒ่าเราแก่เด้ เพราะว่ามีคนแก่มา
สวัสดีครับยายบี้
สวัสดีพระองค์
ตอน ใช้โทรศัพท์เดียวกันคนมันต่างกันละมัน
นั่นแหละยุคสมัยใหม่ยุคพอดีพองามมัน
จังว่าได้ด่ากันคนไว้โทรทั้งเงินเขาก็ด่ากัน
จังค่อย แม่นจังค่อยบ่ได้เปลียงเงินตัว
เอาขอ ฟังเพลงได้ยายบี้
เพียงใดน้ำน้อง
มันใจว่าง
หัวใจว่างเนาะ
ที่พูดที่ขอตอนเพลงหนึ่งเนาะ
เอ้า
เรามอบที่หลัง
อันปู่ขอหายใจว่างยาที่ขอจ้างก็บ่จองนั้นไม่ยายดีเด้อ
แม่น จ้างก็บ่จองละวัน
จ้างก็บ่จองเด้อ
หัวใจว่าง
เอามาวัน นอกจากนั้นสายที่แรกมาจากชื่อมันดอกมันเด้อสายที่แรกสายที่สองกันเข้าใจว่า คนข้างๆของนุ่มนาดอนก็จะมอบมาแล้วแม่ที่อย่างเงี้ย
เม นสองอัน
สายที่สามก็แม่ไล่เอวไล่เอวเอ้ย ฟังน้ำกันในเฮามันแดดร้อนเนาะ
เมนแดดสองคน
ฟังกัน กับหลายๆคนนั่นไปนุ่มมันฟังกับเขามาในเด้อฟังน้ำกัน
น้องบ้านฝางกับเขามา
มันจะไม่ได้ยินว่าได้ยินก็ได้มอบให้สาวไล่เอวกับไอ้นุ่มมันฟังให้กันฉลาดน้ำแน่
มอบตัว ฉันข้าผู้นำ
ให้ละ ให้รักแท้กับอาจารย์นำนั้น
รักเทน้ำแน่ จันอำแน่
สาว นั่นสาวผู้ไทยสาวผู้ไทยก็ที่เขาไปหน่อยแล้วจะเข้ามาจังน้อยแล้วก็สีเข้ามาดอก
เสา ผู้ไทย จ้า
ไอ้นุ่มผู้ไทยนั่นแน่
ไปนุ่มผู้ไทยผู้นำ
สาวน้ำฝนก็โอ้ยดำนาอยู่หมู่บ้านแล้วนี่คุณ
เอายากหน้า
ที่ไม้เลยรับรองบ่พลาดสาวน้ำฝนบ่พลาดดอกคนสวย
คนยากคนยากหน้าว่าสัน
บ่ได้ยินดอนแต่บ้านสวนนั่นล่ะ
มันสวนก็ส่งยากแต่สวน
สาวนุ่มหลังเขานุ่มหลังเขาเอ้ยเขามา ฟังน้ำกันเด้อน้องเขาหอม ฟังแท้ๆละมื้อนี้ฟังแท้ๆละ
เขา ฟังเท่ๆฟังเท่ๆ
ได้ยินทุกมื้อละนายเสมอนายเสมอกับสาวนายเสมออัน นาย
ไผบ่นะ สาวหน้าเสมอหันละเนาะ
พลังเงียบมันท้องน้ำเด้อพลังเงียบมันท้องน้ำแน่กับเขาเป็นแม่กับเสียงคูณพร้อม
จ้าแม่น
เสียงดอกคูณฟังมาเนาะเดี๋ยวดอกคูณนี่
เอาสิบ่ฟังอยู่ดูหรอก
ฟังมาฟังกับมาฝังที่เขาล่ะทุกเสียงทุกสายเด้อ
แม่นทุกเสียงทุกสายหมอบให้เราคือเก่า
คือเก่าคันหาจังไดก็ที่เขารอบสองล่ะเพราะว่ามันนี่มันเป็นชั่วที่เที่ยงเนี่ย
เขารอบ
มันต้องหลังหาโมงจังเที่ยงเนาะ
สามรอบสี่ก็ดีอยู่ดอกค่อยว่า
เอาผู้ วิ่งจะเป็นดอก ถ้าหลายๆคนไล่มาได้หรอกจริงๆเยอะแยะ
จ้า
มันนั่นกับทุกเสียงทุกสายเด้อฮักทุกคนคือหอดทุกคน
หักทุกคนสุขค
อยากฟังเสียงเพลงนั้นอยากฟังเสียงพุทโธนั้นมวนขึ้นอย่างนี้
น ฟังเสียงผู้โทเอามวนตัวอยู่ให้มวนเนาะ
เนาะ นั่งอยู่ห้องก็เย็นแล้วล่ะมันตากแดดมันก็เข้ามา
ผมก็เย็นจ่วยๆอยู่ฮะ
นั่นเอามาไปพูดเพิ่นดำนาอยู่นั้นมาเด้ออยู่กันแท้วิทยุเอาอย่างปกแล้วมันหอดเลยวิทยุก็ได้
คอยก็ส่องฮอนเด้
ไอ้ตู้ใช้น้ำแม่ไปไอ้ตู้ใช้เอ้ย
ตู้ใช่น้ำเด้อ
วันลำมันมวนหมดก่อนนี่ก็ดูละ
เอาแล้วรับมวนตัวตู้ใช่แม่
เอา พ่อปัญญาต่อเด้อ
เฮียนเชิญ
ลำมันไผเฮ้
อันเบาตู้ใช่ตัวเนาะ
ลูกชายเห็นไหม ผู้ไทยติ
แม่น
ผู้ไทยกับแม่นเด้อ
บ่าวตู้ใช่
มอบบ่เด้อแม่ยาจีเอ้ยทุ่งดอยสีเฮา
จ้าแม่น
สวยๆหน้าไม่จ้าหวัดดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า สวยๆหน้าไม้น้ำเนื้อเห็นว่าก็ได้ เอาย้อนชวดอือฮัลโหล
สวัสดีตามเสด็จแม่ค่ะ
เอาสวัสดีสวัสดีเสด็จลูกเอ้ย
เสด็จแม่คิดบ่คะ
อันใดก่อ
เสด็จแม่คิดฮอดลูกบ่คะ
โอ้ยคือฮอดลูกจนว่าได้ซื้อกุ้งมาเผากินพละนางเอ้ย
เอาจะได้จะว่าจะสั่นจะได้จะว่าคิดฮอดลูกแต่ว่าไปซื้อกุ้งมาเผากินผู้เดียวจังสั่น
เอาลูกมาอยู่กันซื้ออาหารสีเพียงๆมากินผู้เดียวถึงต้นน้อง
โอ้ยเสด็จแม่ลำเอียง
โอ้ยขันบ่ลำเอียงก็ว่าได้ฟ้อนฮือ ก็เสียงเอียงนั่นสละนางเอ้ยขันได้รับแล้วก็ได้
เสด็จแม่ลำเอียงได้เลยเนาะกินผู้เดียวนี่เนาะ
ขันบ่ลำเอียงก็สิลำแข้งก็สิบ่ไหวยาก็สิปวดเอ็นคอ
อาที่สบายใจซะขันเสด็จแม่
อันใดก็
อาที่เสด็จแม่สบายใจซะขันได้จังไดก็เฮ็ดโลด
เอาที่สบายใจเสด็จแม่แล้วเสด็จลูกเอ้ย
แต่ว่าอย่าเอาอัน หาพ่อเสด็จพ่อนะหาผู้หล่อๆในเด้อลูกสิได้มักนำ
โอ้ยคันเสด็จพ่อนี่เสด็จแม่ก็ต้องเอาผู้ละลอ ขึ้นตำแหน่งตอนนั้น
แม่น เสด็จคันสิเอาเสด็จพ่อจะต้องเรียกเอาผู้หล่อๆเด้อลูกสิได้เอานำซั่นดอกเอาผัวคนเดียวกันกับเสด็จแม่นี่ล่ะจังบ่เปลือง
อัน รอบ่รอเสด็จแม่วิเคราะห์เบิ่งแล้วว่าจะคอนปอนใหญ่เสด็จแม่สิพาลูกเอาอยู่
โอ้นั่นล่ะก็ผู้ใดสิบ่มักเนาะ
รอหน่อยๆค้อนปอนสิใหญ่ๆเอาลง
<laughs> โอ้ยเอามาอยาก่อนปอนมันหนาก่อนตีตะปูก็พอแห้งแล้วล่ะ
เอามาตีหัวลูกสาวเล่นซื่อๆเนี่ยค้อนปอนนั่น
โอ้ยหนอ ที่ขาลูกเอามรดกบ่คะ
เอาแนวค้อนปอนนี่ว่าได้ขาต้องคนงามเอ้ยค้อนปอนนี่ห้วยใส่แล้วบ่ต้องห่วง
แต่ว่าต้องพาลูกก่อนนะคะก่อนที่พาเสด็จแม่
โอ้ยก็สิให้เสด็จลูกหั่นล่ะเอาก่อนแนวใดก็ได้คือเสด็จแม่ก็ช่วงแห้งหน่อยแล้วเด้ ช่วงบ่มีเหี่ยวบ่มีแห้งปานใดเด้
ต้องอ่อนล้าอ่อนแรงแล้วบ่คะ
ช่วงโจพึมๆบ่ไหวแล้วเด้ซุมื้อเนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกลูกสิซอย
สิให้เสด็จแม่ไปขึ้นยมต้นบักลำไยเล่นอยู่เสด็จแม่ก็ยากก็ได้ซุมื้อนี้
เอามื้อนี้เอาขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพียงใดน้อ
เอาเมียเอาผัวนอกสมรสแน่ค่ะ
เอา ผัวนอกสมรสนี่ละวัตี
จ้า
จ้าเมน
เอามอบให้ คุณแม่ เจ้าของรายการช่องรายการช่องต่อไปนะเด้อค่ะเด้อ
จ้าเมนช่วงต่อไปพุ่นนำ
จ้าแล้วก็มอบให้แม่เราฝันทอง
ไม่รอฝันพุ่นนำ
ปูยาพวงกระโดดน้ำแน่จ้า
ปูญาปรงกระโดนพุ่นนำ
น้องใส่หลาผู้ไทยน้ำแน่
น้องชายลาผู้ไทยนำนำ
จ้าแล้วก็มอบให้ พี่สาวไพหวานนั่นแหละเด้อจ้าเด้อให้เจ๊น้อยน้ำ
พี่สาว ไปหวานเจน้อยพุ่นนำ
เจ๊น้อยฟังอยู่ก็โทรมาบอกเบอร์แน่เด้อ
บอกเบอร์นะเจน้อยเอ้ย
เพื่อไปเบอร์ก็บ่ติดจักเที่ย
เบอร์จักไปอยู่หอมไหนเบอร์ก็ได้
บ่จักก็ไปยังไงก็บริการฝากหมายเลขโทรกลับมานายายบี
คือบ่ปีนขึ้นโหลดโทรศัพท์หั่น บ่โทรกลับกับปีนเอาซะละเนาะ
เอาพิเศษพิเศษในแม่ผู้ไทยนั่นแหละเด้อค่ะ
พิเศ ษพิเศษกับผู้ไทยนำแน่เด้อ
จากพิเศษอีกนั่นก็เสด็จแม่หนาไม่นะสิ่คะ
แม นเสด็จแม่บี้นี่ล่ะเนาะ
จ้าอากาศทุนล่าค่ะ
ทหารเตรียมอัน ค้อนปอนสิยะๆให้เสด็จลูกด่วนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบายดีบายดีอยู่ที่มีแห้งยังแรงตับตับโอ้ยค้อนปอนนี่ว่ามันค้อนปอน